เริ่มแรกของประเทศไทยประเภทบ้านแบบนี้ มีตั้งแต่สโมสรไลออนทั้งหมด มึงจำไว้ไหม จดบันทึกไว้สัว มีแต่สโมสรไลออนทั้งหมด ประเภทบ้านแบบนี้ เฮ็ดแล้วมีแต่เจ๊ง เขาอยากได้บ่เฮ็ด จำได้อยู่พี่เจริญนะ1771เอ้ย
นั่นละ
เห็นไหม ดิเจ้นี่ขออนุญาตพาดพิงนะ ฮอดคุณพัชรกิติยาภา บ่แม่นฮอดพ่อใหญ่ประยุทธ์จันทร์โอชา ฮอดพ่อใหญ่ทักษิณชินวัตรมันสิยากอีก ข่อย1771ข่อยจำได้อยู่พี่ ทวงค่าสัญญาความคิดของพ่อใหญ่ทักษิณชินวัตร นะ มานี้ ต่อไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายอดิศักดิ์ ธานีเนียม ขอท้วงติงในพระราชอำนาจ ของราชวงศ์จักรี ข้าพเจ้านายอดิศักดิ์ ธานีเนียม
เรียนจบจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อายุ 43 ปี อยู่บ้านเลขที่ 701/28 ถนนประชาอุทิศตำบลพระธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร 47,000 ก่อนที่ตัวข้าพเจ้าจะทำบ้านเลขที่ 701/28 เจ้าหน้าที่ยืนอยู่อย่างนี้
เฮ้ย มึงเห็นมันดีๆเด้อ เข้าใจไหม บ้านเลขที่ 701/28 เนี่ย ถนนประชาอุทิศตำบลพระธาตุเชิงชุมเนี่ย อำเภอเมืองสกลนคร 47,000 เนี่ยเข้าใจไหม นะ จำไว้ กรุณาอย่าใช้พระราชอำนาจที่ ไปในทางที่ผิด เชื้อเชิญให้ประชาชนคนไทย ต่อต้านราชวงศ์จักรี เข้าใจไหม อย่ามั่วนิ่ม
มีการลงราชกิจจานุเบกษาด้วยโอ้ยอย่า คดีแบบนี้ลงราชกิจจานุเบกษาแม่งไอ้รอบเป้าเลยว่ะ ฮัม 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 คดีแบบนี้ลงราชกิจจานุเบกษาไอ้เหี้ย เห็นนามสกุลพรหมสาขาณสกลนครในลงราชกิจจานุเบกษา ปลดจากพรหมสาขาณสกลบ้านพ่อของเหรอ ศาลไหนวะ ศาลไหนวะศาลพระภูมิแม่งจบไหนวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เอาหน้าไอ้นี่ขึ้นมา ใช้คำตัดสินแบบมั่วๆนู่นไปอ้างถึงนู่นรัฐบาลของคณะท่านประยุทธ์จันทร์โอชาคสช.บอกว่าคดีนี้มีมาตั้งแต่รัฐบาลท่านประยุทธ์คสช.ไอ้ห่า มึงจะไปยื้อเนี่ยมึงจะไปยื้อทำไมอ่ะ เมื่อกี่ปีแล้วฮะข่าวกูแน่นอนอยู่นะ10 ปีแล้ว สำหรับเครดิตยูเนียนคลองจันทน์ตั้งแต่บักสรยุทธ์อัศนจินดากูไม่ถอน มาเปิดประเด็น ในการร้องเรียนของหมู่บ้านการเคหะแห่งชาติ ลาว หรืออีสานแห่งประเทศไทยการเคหะแห่งชาติความมั่นคงของมนุษย์ เข้าใจไหมนะ กูฟังมาเยอะแต่ก่อนช่อง 3 ไอทีวี ปูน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  นะค้นหาความจริง คันตรงไหนเกาตรงนั้นฟงอวินขี่พายุทะลุฟ้า แล้วก็ กำจัด question link อันนาค้นหาแกะดำ แล้วก็ฟ้าวันใหม่ ASTV ทีวีรัฐสภา ทีวีลาว ทีวีฝรั่งเศส บูมเบิร์ก มันนี่ชาแนล โอ้ย เยอะแยะ นะ สบายดีทีวี อีกเยอะกูดูมาเข้าใจเปล่านะ กรุณา เอาดีๆนะ ถ้าไม่รู้ก็ กรุณาเขียนออกมาคุณองค์ประเทศ คุณอย่าให้ท้าย ไอ้ประเภท มั่วมามั่วไปกูจะทำให้อดิศักดิ์ธเนียบอยบายเป็นไงล่ะ วันนั้นกูได้ตังค์เท่าไหร่กูไม่รู้เลยนะประเภทขู่อีอะไรนะเขาเรียกอีนี่อีนี่อีนี่นี่แหละใบนี่แหละใบนี่แหละที่กูไปยื่นฟ้องผีนะอีนี่แหละ กฎหมายไม่รู้เรื่องอีนี่นะ เข้าใจเปล่าแล้วก่อเรื่องก่อราวให้กูนี่ มีเรื่องมีราวนี่ บอกตอนนั้นสอบกู เรื่องอะไรกูไม่รู้จำไม่ได้สี่แยกในดวงใจกูไม่ได้สนใจ เพราะว่ากูไปขออะไรนะ กระจกหกด้านตาวิเศษวงกลม ของพ่อใหญ่โกมุตทีคัฒนานนท์เกิดอุบัติเหตุ2 ครั้ง 3กูไม่เอา2คนแรก1อาจารย์จิมมี่ ปัง2มึงชื่อหยังเว้ย อิสรภาพชน มึงชื่อหยังก่อนเย้ อันอีนั่นนะอีสั่งหนังเรื่องกันฝรั่งให้มันไหม2 คนนี่ไหม บักเฮ็ดงานไทยวัสดุไหม มันซื้อยังก็สู้อีก้อยอีก้อยร้านค้าข้างในนะ บักสรยุทธ์อัศนจินดามึงอย่ามั่ว กับกูประเภทภาคบอลช่อง3นะ มึงอย่ามั่วเรื่องนี้นะเอาดีๆ กู กับประชาชนคนไทย ที่เป็น คนบริโภค กูขอคัดค้านคำพิพากษาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป กรุณาถอนราชกิจจานุเบกษาด้วยนะฮะผมสาขาณสกลนครมามีมาตั้งแต่ นู้น ตั้งแต่ร.1นะ มันบ้าเหรอจะไปเอาปวีจรัตนาเป็นเชื้อพระวงศ์บ้านพ่อของเหรอ มีแต่เล่นไฮโลได้มาทั้งนั้น นะ ราชวงศ์จักรีทุกวันนี้ กู อดิศักดิ์ ธานีเนียม กูบอกให้ในหลวงรัชกาลที่10ค้นประวัติในหลวงรัชกาลที่ ตั้งแต่ร1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาขึ้นมาให้หมด ใครเลวก็เลวอยู่วันยังค่ำ ใครดีก็ดีอยู่วันยังค่ำ สำหรับราชวงศ์จักรี1 2 3 4 5 6 7 8 9ยังไม่ถึง เข้าใจไหมนะจะบอกให้กูให้เก็บไว้หมดตั้งแต่บุญนาค ณอยุธยาณกาฬสินธุ์กูเปิดเข้าไปดูหมดแล้วนะปวีจรัตนา ประเภทจะพูดแบบปราศัย มึงฟังไว้ ข้อมูลใต้เวทีกูมันแน่นมันแน่นอัดมันแน่นอกต้องยกออกนะปวีจรัตนา มึงจะมาอ้างบอกว่าคุณอะไรนะ คุณอะไรนะคุณชื่ออะไรนะ นวลจันทร์หรือว่าจันอะไรนะหาธานิกุลเหรอกูไม่กลัว เพราะว่ากูทำเพื่อ สังคมไทย ให้มันสูงขึ้นถ้ากูขจัดปัญหาไอ้พวก เอียง กระเทเล่นี่คือ ศาลพระภูมิของพวกมึง เขาเรียกว่าชอชดาตราช่างนะ มึงเอาไหม นี่คือลีลานะ เขาเรียกว่าชอชดาตราช่าง ของ กระทรวงยุติธรรมหรือว่านักกฎหมาย ที่ไม่เคยบิดพลิ้ว เข้าใจไหมอย่าเอาวงการห่วยๆราชวงศ์จักรี ที่ห่วยแตกมาเซ็นหรือมาออกราชกิจจานุเบกษานะคุณปวีจรัตนาใครๆเขาก็รู้หมดแล้ว เพราะว่าคุณอดิศักดิ์ ธานีเนียมทำให้หมดแล้ว ครอบครัวขยาย รัชกาลที่1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดูดีนะฮะนั่นแหละหนึ่งในนั้นมี มิสเตอร์ ADS ไม่ต้องไปรู้หรอกว่าเขาเป็นใครมาจากไหน ใครๆก็รู้จักดีนะคุณปวีจรัตนา นะคุณ นกอำนวยนินมาลา แล้วก็คุณเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆก่อน คุณ อนุสรณ์ฝ่ายชาวนาคุณเกษมหัวหน้า 3BB แล้วก็ไอ้หน่วยอะไรนะกองแตรก แล้วก็คุณ อะไรวะ คุณสุจิตาชัยมาสุขคดีคุณยังมีอีกเยอะ ยืมเงินยาย12สิงหากูจะไม่พูด 2,000 ปีเพราะว่าคนเราอยู่ไม่ถึง 2,000 ปีทรงพระเจริญทรงพระเจริญหน้าเละอยู่อย่างนี้ เพราะอะไรเพราะความสวยงามพ่อแม่เราให้มาอย่าไปแต่งอย่าไปเสริมเดี๋ยวมันเด้งเกินไปเด้งจนเป็นมะเร็งหรือ19โควิดนะคุณสุจิตาชัยมาสุขแต่ก่อนคุณหาบริการนวดฝ่าเท้านวดจูอมออรันเซ็กนะประเภทต่อสายหากันโดยมีคุณ พัชระอะไรนะคุณพัชรภาซึ่งเป็นหลานสาวแท้ๆของนายอดิศักดิ์ ธานีเนียมมีปัญหากับเชื้อเจ๊กเสือจีนของสหรุ่งเรืองปล่อยเงินกู้อยู่ที่ตลาดไทยอีสานนะ คุณพัชรภาแล้วก็คุณ เดี๋ยวก่อนกูไล่เดี๋ยวก่อนมันมีใครบ้างมาพวกหาเนี่ยแล้วก็คุณ มึงซื้อขวดแม่มึงอีห้วยเนี่ย อีเนี่ยนะสู โอ้อีแสงนั่นแหละอีแสงเข้าใจไหมประเภทหาเรื่องหาเล่าเข้าใจไหมว่าตัวใหญ่นั่งเสียดเปียดอยู่ ผู้นี้เพิ่นมาดโอ้ยอีพอมึงเอ้ย มื้อใดล่ะมึงที่เขากะโล่งเขาเจ้าถาม มึงที่อยู่ฮอด 2,000 ปีอยู่บ่เฮ้ยเหรอเฮ้ยกูถามมึงดูบักฝ่ายเจ้าหน้า มึงเอาบ่ มึงเอาบ่ มึงเอาบ่บักคู่ดังเดียว มึงเอาบ่ กูจะบอกไว้ก่อน มันบ่ได้มีตั้งแต่ประชาชนตาดำๆเด้อ ที่เขามาซื้อ หรือมาเช่าซื้อบ้านเอื้ออาทรนะ มึงจะบอกกูจะบอกให้ มึงจำไว้มีแต่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ C6 C7 C เดอ C8 C9 C10 C11 C12 และก็ C13 นะ คุณปวีจรัตนาทหารเรือทหารบกทหารอากาศทหารพลล่มป่าหวายนักฆ่าลูกประดู่ก็มีเยอะเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอ ไม่เว้นกระทั่ง นักการภารโรง นักประปาชนบท หรือว่า รพช. มันมีหมดนะ เข้าใจหรือเปล่า ทั้งแฟลต ทั้งเป็นเฟส เฟส 1 เฟส 2 เฟส 3 เฟส 4 เฟส 5 เฟส 6 เฟส 7 เฟส 8 เฟส 9 เฟส 10 เฟส 11 เฟส 12 อยู่ที่บางละมุง หรือว่าอยู่ที่กรุงเทพฯ หรือว่าในเขตปริมณฑลมันเยอะนะ คลอง 1 คลอง 3 คลอง 4 หรือว่ามันปูมันเป็ดมันปลาอยู่ที่ขอนแก่นนะ คุณอัชรา ธานิกุล คุณอย่ามั่ว ประเภทได้ความรู้จากนายอดิศักดิ์ ธานีเนียมไป แล้วจะมาบอกว่า เฮามาฮั้วกันมาสูไป ออนซอนอีสาน สมน้ำหน้า ไปซื้อยกตัวอย่าง อันอัชรา ธานิกุลค่ะ ไปซื้อบ้านที่ขอนแก่นว่าจะซื้อบ้านเอื้ออาทร อดิศักดิ์ ธานีเนียมน่ะซื้อไว้สี่หลัง เข้าใจไป เด้อ ปวี จันทร์รัตนาเด้อ กูขายนา แต่ว่ากูบ่อยากขายดอก หมาสี่โคตรพ่อโคตรแม่ กูเหลือโตนซุมมัน เข้าใจไป มันบ่มีอันจะกิน เข้าใจไป พี่น้องกู กูเลยอนุญาตให้มันซุมมันขาย แต่พ่อใหญ่ถาวรเสนเนียมว่า กูบ่เอาของมึงก็ได้บักอดิศักดิ์ ธานีเนียม คันมึงหวงหลาย เข้าใจไป จำไว้ ประชาชนคนไทย ให้สูจำไว้ บักพอดีเทือกขันตี มึงอย่าคิดว่ามึงเป็นไทเมืองสกลเก่า เขาไล่มึงหนีย้อนมึงหยัง ประเภทโกง โกง และก็โกง โกง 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 โกงชัดๆ ติ๊กกี้ กูสืบทราบมาว่ามึงนี่เฮ็ดงานอยู่โรงสี เข้าใจไหม รู้จักพ่อใหญ่สมัยสิเนหา แล้วมีเรื่องมีราวกัน เข้าใจไป ให้ซุมมึงจำไว้เด้อ พ่อเฒ่ากูตายแล้ว น้องเมียกูยังอยู่ กูยังถามเลย เฮ้ย มาแล้วเฮ้ย เข้าใจไป อย่ามั่ว เข้าใจไป กูบอกว่าอย่ามั่ว เซาได้แล้วประเภทไพ่ เข้าใจไหม มึงเซาได้แล้ว ฟังกูเว้า เข้าใจไหม กูบ่ทันได้กินกาแฟซื่อๆ ให้มึงจำไว้ดีๆ กูเว้ากะแนะกะแหน เว้าใส่คนประเภท น้ำผึ้งไม่ได้อาบยาพิษ แต่น้ำผึ้งอาบน้ำกรดนะ ท่านชวนหลีกภัย ฟังไว้ดีๆ คนที่ชื่ออดิศักดิ์ ธานีเนียม ประเภท ไม่ใช่น้ำผึ้งอาบยาพิษ แต่เป็นน้ำผึ้งอาบน้ำกรด เอาง่ายๆว่า สร้างมาเพื่อเมียเก็บ เมียกก เมียเล็ก เมียน้อย บ้านเล็กบ้านน้อย กิ๊กกัก เยอะแยะ แม้กระทั่ง สส. มีการฮั้ว ฮั้วก็คือยายเงินกันซื้อ ยกตัวอย่างเช่น คิงไอซ์แมน แต่ก่อนทั้งหมดมีทั้งหมด 20 หลัง เกือบถึง 30 หลัง ให้คุณคิดเอาไว้ดีๆ ยายพงแต่ก่อนแปดหลัง มีปัญหามือหนึ่ง มือสอง มือสาม มือสี่ มือห้า มือหก มือเจ็ด มือแปด จนเท่าทุกวันนี้ สงบลงได้ก็เพราะว่าท่านประยุทธ์ จันทร์โอชา และก็คุณ ADS ใครๆก็รู้จักดี พร้อมลายเซ็น จุดจุดจุด สามัญชนคนเดินดิน จุดจุดจุด เรียนจบจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะ คุณอัชรา ธนิกุล ไปซื้อ ขอซื้อกับเพื่อนอยู่ที่ขอนแก่นมันปูมันเป็ดมันปลาให้คุณลองคิดดูดีๆว่า เอาง่ายๆอย่างนี้ น่า มีคนที่ขายบ้านเอื้ออาทรอยู่ขอนแก่นให้ผมก็เลยบอกว่ามึงคิดดูดีๆก่อนนะมึงถามก่อนมือเท่าไหร่ มือสองมึงอย่าไปซื้อมาเงินต้นในราคา30 ปี 820,000กูไล่ก่อนที่กูจะซื้อให้มึงจำไว้แล้วทีนี้มันบอกว่ามันจะขาย 700,000ในราคา มือสามกูเลยว่ามึงจะไปซื้อหาพ่อมึงเหรอซื้อหาแม่มึงเหรอซื้อไว้ให้พ่อมึงนั่นเหรอ บ้านแม่งก็มีไปกลับก็ได้ขอนแก่นแค่เรียนหนังสือ บอกว่า สถานการณ์มันดีทำเลมันดีเครื่องบินมันขึ้นจำได้จากนายอดิศักดิ์ ธานีเนียมตั้งแต่เด็กให้มึงจำไว้บักสุรพลธานิกุล ประเภท โง่ อ้างไม่ได้หนังสืออ้างบวชมึงยังมีราศีติดตัวและคดีติดตัวจากประเทศสิงคโปร์หรือว่าเมืองลอดช่องหรือว่าท่านลีกวนยูรองเท้า 4,000 คู่ 3,000 คู่ 5,000 คู่ให้มึงจำไว้บักสุรพลธานิกุลมึงหนีชีวิตหนีโทษประหารชีวิตจากประเทศ สิงคโปร์ตลอดชีวิตให้มึงจำไว้นะบักสุรพลธานีกุลไอ้ประเภทสุรพล1สุรพล2สุรพล2ก็คือแต่ก่อนหน้านั้นเป็นจ่าสิบเอกอยู่ที่ค่ายประจักษ์ศิลปาคารเมียชื่อแดงไอ้ประเภทบ้านโกย
สมพรมยาลีมีอยู่2คนสุวิทย์ทิพวัฒนามีอยู่2คนสุรพลธานีกุลมีอยู่2คนให้มึงจำไว้ นะจะบอกให้ นะ ยังมีอีกเยอะเรื่องของบักอดิศักดิ์ ธานีเนียมนะ